สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับเป็นการแบ่งปันวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาดูวัตถุมงคล องค์แรกกันเลยนะครับที่นำมาแบ่งปันในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือ พระสังฆจายนะครับ วันนี้มีโอกาสนำมา แบ่งปันให้กับ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านที่ติดตามช่องของเรา นะครับ วันนี้ก็ นำพระสังฆจายนะครับ ขององค์หลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกนะครับมา ให้ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ช่องของเรา นะครับได้ มีวัตถุมงคลได้เช่าบูชา ในแต่ละรุ่นนะครับมี พระสังกัจจายเป็น องค์แรกนะครับ ก็สนใจรุ่นไหนก็ทักกันเข้ามาได้นะครับช่วงท้ายๆผมก็จะ มีเบอร์โทรและก็เป็นเบอร์ไลน์ให้กับ ทุกท่านได้ติดต่อสอบถาม เช่าบูชาในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ วัตถุมงคลองค์ต่อไปนะครับเป็นพระพุทธทรงครุฑ นะครับเป็นเนื้อเหล็กเปียก นะครับวันนี้มีโอกาสนำมาแบ่งปันให้กับ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิก ทุกท่านนะครับเป็นวัตถุมงคลที่ มีรูปแบบ สวยงาม นะครับอีกรุ่นหนึ่งของ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับวันนี้นำมา แบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ ครุฑก็คือ ความหมายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ อำนาจนะครับในการปกครอง ในการต่อรองต่างๆนะครับ นี่ก็เป็น พระพุทธทรงครุฑนะครับหมายเลข79นะครับเป็น เนื้อเหล็กเปียก นะครับมีโค้ดด้านหลัง นะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีความ สวยงามอีกรุ่นหนึ่งนะครับมี วัตถุมงคล ขององค์หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทนะครับไว้บูชานะครับผมเชื่อว่าในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่นั้น ดีทุกรุ่นนะครับ แล้วแต่เราจะ ชอบรุ่นไหนนะครับเราจะเลือกรุ่นไหนไว้ บูชานะครับก็เอาตามความชอบใจของ ทุกท่านนะครับ วัตถุมงคลชิ้นต่อไปนะครับเป็นพญาหนูเผือก แจกทานนะครับก็จะ มีรูปหนู ด้านหลังนะครับซึ่งก็เป็นการจัดสร้าง ที่องค์หลวงปู่ดำริให้สร้างนะครับก็คือ ด้านหลังเป็น พญาหนูเผือก นะครับ ก็เกี่ยวกับการป้องกันภัย แล้วก็ ในเรื่องของทรัพย์นะครับ จะมีทรัพย์สมบัติหนูก็จะเอาทรัพย์สมบัติ มาให้นะครับใน ความพิเศษของรุ่นนี้ นะครับ ก็เป็นรุ่นแจกทานนะครับเลี่ยมพร้อมใช้นะครับเลี่ยมสวยๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับอยากเก็บรุ่นไหน อยากเช่ารุ่นไหน มีรุ่นไหนไว้ บูชานะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับเป็น ภาพองค์หลวงปู่นะครับด้านหลัง ติดจีวรนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ออกที่ วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับนี่ก็ เป็น รูปเหมือนขององค์หลวงปู่ นะครับ วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับดังที่ผมได้เรียนข้างต้นนะครับก็จะมี ความพิเศษนะครับก็คือเป็นวัตถุมงคลที่ดีทุกรุ่น นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมว่าจะชอบรุ่นไหนจะเลือกเก็บรุ่นไหนจะเลือกไว้บูชารุ่นไหนนะครับก็เลือกได้เลยนะครับตามใจชอบของ ทุกท่านนะครับที่อยากจะมีวัตถุมงคลดีๆขององค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทนะครับนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีความ สวยงามนะครับแล้วก็เลี่ยมกันน้ำเป็นเลี่ยม2ชั้นนะครับ รอบแรกก็จะมา เป็นเคลือบมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็รอบที่2ก็เป็นเลี่ยมกันน้ำ เก็บผิวอีกรอบหนึ่งนะครับในวัตถุมงคลองค์นี้นะครับวันนี้นำมาแบ่งปัน พร้อมใช้ให้กับ ทุกๆท่านนะครับ มาดูวัตถุมงคลองค์ต่อไปนะครับ นี่ก็เป็น รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เป็นเนื้อทองแดงก้นทองแดง นะครับนำมาแบ่งปัน ก็ถือว่าเป็น รุ่นที่ออกแบบได้สวยงามอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ ก็นำมาแบ่งปัน ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องของเรานะครับ ก็จะมี เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเผยแผ่บารมี องค์หลวงปู่แนะนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทแต่ละรุ่นนะครับ แล้วก็มีการ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกที่ติดตามช่องของเราที่อยากจะมีวัตถุมงคลดีๆขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทไว้ บูชานะครับ ถ้าทุกท่านชอบใจยังไงก็ ฝากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วยนะครับ พวกเราก็จะนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาให้ ทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำนะครับ อาจจะเป็นการ แบ่งปันบ้างนะครับ อาจจะเป็นการ แนะนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่บ้างนะครับ ก็ฝากให้ทุกท่าน ติดตาม ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ สนใจอยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ก็ติดต่อได้ ทางเบอร์โทรนี้นะครับ แล้วก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ เพิ่มชื่อก็จะ ขึ้นเป็นเบอร์ไลน์แล้วก็ทักมาสอบถามได้นะครับว่าอยากได้รุ่นไหนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ